สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอพบกับผม ช่องพงจินดาบรรลัยยนต์ สโลแกนซ่อมให้พัง วันนี้ผมมาชาร์จแบตด้วย สวิตชิ่งเครื่องนี้ครับ เนื่องจากแบตเตอรี่ผมเอาไปใช้ใช้ที่อื่น งานอื่นจนหมดไฟคันนี้รถคันนี้ก็จอดนานด้วยครับ ไม่ไม่ได้สตาร์ทนานละ เป็นเดือนหลายเดือนปกติใช้คันโน้น คันนี้ไม่ค่อยได้ไปไหน แต่ว่าทิ้งไว้นานก็สตาร์ทมันบ้าง นิสสัน เอ็น วี เก่า ปกติเครื่องเบนซินแบบนี้ให้เปิดสวิตช์ทิ้งไว้สักพักนะครับ เพื่อให้ปั๊มมันมีแรงดันน้ำมันให้มันอัดแรงดันน้ำมันนะครับ ถ้าอย่างนี้คือ ไม่มีแรงละ แบตไฟไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาหาวิธีชาร์จกันครับ เดี๋ยวผมจะใช้สวิตชิ่งเป็นตัวชาร์จสวิตชิ่งเพราะว่าบางท่านมีสวิตชิ่งใช้งาน สามารถนำมาชาร์จได้สวิตชิ่งคอมพิวเตอร์ สิบสอง โวลต์ ถ้าปรับโวลต์ได้นะครับ ตอนนี้เสียงรบกวนหน่อย ฝนตกรินรินแล้วครับ ตกมาแล้ว การจะชาร์จก็ไม่มีอะไรครับ สวิตชิ่งก็มันออกไฟบวกลบ ดี ซี อยู่แล้ว หาสาย ถ้าไม่มีแบบคีบ ไม่มีแบบคีบเราก็ใช้แบบขันเข้าไปก็ได้เช่นกันนะครับ อันดับแรกผมจะทำการปรับไฟให้ได้เสียก่อน มองเห็นหรือเปล่า จะหาอะไรมาวางดีกว่าครับ อันดับแรก ผมจะทำการเสียบไฟก่อน ดูว่าปลั๊ก เอ ซี แน่นหนาดี พอดีไฟอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ สวิตชิ่งตัวนี้ผมไว้ทำทดลองเปิดนู่นนี่นั่น แล้วก็ไว้ฟื้นฟูแบตเตอรี่ ถ้าเวลาฟื้นฟูแบตเตอรี่ต้องใช้แรงดันสูงถึง ยี่สิบ โวลต์ สิบเก้าจุดแปด โวลต์ อย่างนี้ครับ ในกรณีที่เราชาร์จตรงไม่ได้ผ่านเครื่องฟื้นฟู เราจะต้องลดแรงดันลง ผมใช้อยู่ที่ สิบสี่จุดแปด โวลต์ บางครั้งถ้ารีบๆหน่อยผมก็ปรับไว้ที่ สิบห้า โวลต์นะครับ ถ้าปรับที่ สิบสอง โวลต์แล้วก็ไฟมันก็ไม่พอที่จะไหลเข้าแบตเตอรี่ แรงดันมันไม่เยอะพอที่จะไหลมานี่นะครับ ก็เหมือนน้ำไหลจากที่สูงมาที่ต่ำ จากนั้นผมค่อยต่อสายคีบ สายคีบจริงๆแล้ว ถ้า สวิตชิ่งของเราเนี่ย หกสิบ แอมป์ขึ้นไปสำหรับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย อย่างนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี จี เอ สิบหก ดี เอ็น อี รุ่นนี้ของ Nissan เอ็น วี นะครับ สามารถก็พอที่จะสตาร์ทได้เลยนะครับ คีบสตาร์ท แต่ตัวนี้จ่ายกระแสได้แค่ สามสิบ แอมป์ ผมขี้เกียจซ่อม ขี้เกียจไปไล่เปลี่ยน มอสเฟต กลัวมันช็อต กลัวเอาไม่อยู่นะครับ ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวฟิวขาดนู่นนี่นั่น ฉะนั้นก็เลยไม่ ไม่เสี่ยงสตาร์ทดูครับ แต่ถ้าเราเสี่ยงแล้วสตาร์ทติดเราก็สามารถปลด สวิตชิ่ง ออก สวิตชิ่ง ที่ jump start ออกแล้ว มันก็จะเป็นหน้าที่ของไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จจะทำหน้าที่ชาร์จ ต่อไปเราก็สตาร์ททิ้งไว้สักครู่หรือขับไปนู่นมานี่มานั่นธุระก็มันก็จะชาร์จเข้าเองประมาณนี้นะครับ ถ้า สวิตชิ่ง ที่กระแสสูงกว่านี้ก็อย่างว่าคือสามารถ jump start ได้นะครับ เจ็ดสิบ แอมป์ขึ้น ประมาณนี้ โอเคนะครับ ต่อขั้วไว้เรียบร้อยไฟก็ปรับไว้ที่ สิบห้า โวลต์ ดูขั้วให้ถูกครับ ขั้วแบตบวกก็เข้ากับบวกของ สวิตชิ่ง ขั้วแบตลบก็เข้ากับลบของ สวิตชิ่ง แค่นั้นเองนะครับ เราก็ทิ้งไว้สักพัก ลองดูครับ ครับ แค่นี้มันก็ไฟเริ่มเข้าแล้วครับ แต่ว่าถ้าให้ดีอีกอย่างก็ ถ้าเราเร่งกระแสสูงๆก็ควรที่จะคลายฝาออกบ้างนะครับ เพื่อ ให้มันระบายทันนะครับ ก็ผมปรับ สิบห้าจุดสอง โวลต์ให้ทันใจหน่อย นะครับ แค่นี้ สักพักเราก็สตาร์ทได้แล้วครับ สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที สามสิบ นาที ถ้ารีบนะครับ เร่งมาที่ สิบห้าจุดห้า อีกขึ้น ถ้าธุระด่วนแต่ถ้าไม่รีบเราชาร์จแบบ สิบสี่จุดห้า โวลต์ สิบสี่จุดแปด โวลต์ เท่าไฟของไดชาร์จนะครับ ก็ทิ้งไว้สัก นานๆนะครับ ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ให้ไฟมัน เข้าได้เต็มที่เสียก่อนนะ ก็เป็นการรักษาแบต แต่ชาร์จกรณีฉุกเฉินเร่งโวลต์สูงกระแสก็เข้าเยอะ มันก็จะทำให้อายุแบตไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ สวิตชิ่งตัวนี้ผมมีไว้เปิดเครื่องเสียงรถยนต์ไว้ซ่อมเครื่องเสียงรถยนต์ทดลองโน่นนี่นั่นนะครับ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ใช้แอมป์เยอะ เดี๋ยวผมจะลองวัดกระแสที่มันเข้าให้ดูครับ ว่าตอนนี้มันชาร์จกี่แอมป์ clamp meter นะครับ ตั้งที่ สี่สิบ แอมป์คล้องเข้าไปครับ ไหลเข้าแค่ สอง แอมป์เองครับ เพราะว่า ไฟ ไฟเก่าก็มีอยู่ แบตมันไม่ได้หมดสักทีเดียว หนึ่งจุดเก้า แอมป์ไม่เยอะก็เรื่อยๆทิ้งไว้ แบตอ่อนแล้วครับ ตอนนี้มิเตอร์ไฟหมดเสียแล้ว หนึ่งจุดแปด แอมป์ นี้ก็ เสียบชาร์จไว้นะครับ แล้วก็รอ แต่คงไม่ไม่ไม่ได้ไวแล้วครับ แบตเริ่มเสื่อมหนึ่งช่องแล้ว เห็นไหมครับ ไม่เดือดเลย ช่องนี้ ส่วนช่องอื่นๆ เห็นไหมครับ มันเดือด ไม่ไม่ใช่ว่าเดือด มันทำปฏิกิริยานะครับ เห็นไหมครับ ทำปฏิกิริยาอยู่ แต่ช่องแรกนี่ นิ่งสนิทเลย ก็คงใช้เวลาหน่อย แต่ว่าระหว่างนี้นะครับ ผมจะบัดกรีสายตัวนี้ พอดีผมเปลี่ยนจานจ่ายใหม่แล้ว คราวนั้นผมลืมที่จะบัดกรีที่จะพันผ้าเทปนะครับ ก็พันๆอย่างนี้แล้วก็ใช้แบบนี้มาตั้งนาน เห็นว่าพันอย่างนี้นะครับ วิ่งข้ามจังหวัดมา สี่ห้า จังหวัดไปเดินทางไกลหลายร้อยกิโลมาครึ่งประเทศแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ก็ไม่ควรจะทำนะครับ มีโอกาสก็เลยที่ เลยจะมาบัดกรีระหว่างที่รอชาร์จแบตนะครับ มีเวลาว่างวันนี้ฝนตก การบัดกรีจะให้ติดดีก็ ควรที่จะทำความสะอาด เนื้อทองแดงให้สะอาดนะครับ ปราศจากคราบต่างๆ จะ บัดกรีได้ดี แล้วก็ขูดทำความสะอาด คราบไขมันคราบ ต่างๆที่มันจับ คราบขี้เกลือ สนิมขี้เกลือ พวกสนิมเขียวๆบัดกรีติดยาก แล้วก็ เตรียมบัดกรี เลือกสาย สายท่อหดนะครับ ที่พอดีไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปจะเอาตัวเขียวนี่แหละครับ น่าจะพอดีก็ตัดสักนิดหนึ่ง ก็ เราก็ทาตะกั่วทั้งสองด้าน จุ่มฟลักบัดกรีสักหน่อยนะครับ จับห่างๆเดี๋ยวมันร้อน แล้วเราก็เอามา ทาบ แล้วก็ให้มันละลายทั้งสอง แล้วก็จับไว้ให้นิ่ง รอมันเย็น นะครับ เมื่อมันเย็นตะกั่วแข็งตัวก็เป็นอันใช้ได้ การบัดกรีก็สำคัญตรงที่ หัวแรงต้องสะอาดนะครับ ผมใช้ฮาโก้ แล้วก็ใส่ท่อหดเข้าไป แล้วก็ เอาหัวแรงไปใส่ให้มันหดลง เอาสักนิดหนึ่งก็พอครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถ ติดเครื่องมันร้อนไป เดี๋ยวมันถ้าหดถูกความร้อนมันก็จะหดตัวลงเองอัตโนมัติ ยังมีอีกเส้นล่างนะครับ เดี๋ยวผมบัดกรีอีกเส้นล่างกันต่อเลย ตัวนี้อีกเส้นหนึ่งด้านล่างนะครับ การบัดกรีก็ข้อดีนะครับ ทำให้กระแสไฟเดินได้สะดวกราบเรียบ ถ้า การต่อสายเราไม่แน่นหนา บางทีเครื่องก็เดินไม่เรียบนะครับ ไม่นิ่งเต็มที่นั้นจะให้ดีควรที่จะ บัดกรี ทุกจุดจะดีกว่านะครับ เพราะว่าพัน เราพันก็มันก็อาจจะแน่นได้ชั่วครั้งชั่วคราวแรกๆที่เราพันนะครับ นานๆไปมันก็คลาย โดนขี้สนิมตะกั่วออกไซด์นะครับทำให้จุดที่เราพันนั้นมันคลายตัวหรือมีขี้สนิมเขียวๆมากั้นทำให้กระแสไฟเดินได้ ไม่เต็มที่นะครับ ก็มีผลต่อเครื่องยนต์ยิ่ง เครื่องยนต์ทุกวันนี้นะครับ ใช้การประมวลผลจาก อี ซี ยู คำสั่งนะครับ จาก อี ซี ยู สั่งจุดระเบิดสั่งต่างๆ ฉะนั้นต้องมีความแม่นยำคงพอประมาณก่อนนะครับ จะลองดูว่า สตาร์ทติดหรือเปล่า แต่แบตลูกนี้คงไม่ได้การแล้ว คงต้องถอดลงมาฟื้นฟูนะครับ จริงแล้วผมเคยทำวิดีโอฟื้นฟูไว้อีกช่องหนึ่งช่องพงจินดา แต่ช่องนี้ก็อาจจะทำนะครับ อาจจะทำคลิปให้ชม ก็ลองวัดประสิทธิภาพดูนะครับ ตอนนี้โวลต์สูงมาก สิบสามจุดเจ็ด โวลต์ พอชาร์จด้วยแรงดันสูง ลองทดสอบดูว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ ลองดูไม่มั่นใจว่า จะติดหรือเปล่านะครับ ลองลองดู หล่นหรือเปล่า หล่นใส่เครื่องยนต์ต้องเวลาสตาร์ทต้องดูนะครับ สายไฟไขควงหล่นใส่สายพานอันตรายต่อเครื่อง หรือจะคีบ สวิตชิ่งช่วยแต่ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ เก็บดีกว่า ลองดูว่าจะติดหรือเปล่า ลองดูจะติดหรือเปล่า โอเคครับติดแล้ว ติดแล้ว ติดเครื่องเรียบร้อยที่เห็นผมใช้รถเก่าๆทั้งสองคันนี้ไม่ใช่อนุรักษ์นะครับ มันไม่มีตังออกป้ายแดงกับเขา คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้กลายเป็นที่เก็บของไม่รู้อะไรต่อมีอะไรครับเต็มหลังรถ เดี๋ยวค่อยขยับ ฝุ่นก็เต็มแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยล้างนะครับพอดีสั่งเครื่องล้างรถจาก Lazada กำลังเดินทางมายังไม่ถึงถ้าถึงแล้วค่อยทำการล้างครับก็จะทำอีกหลายอย่างครับ ก็โอเคครับ สำหรับการแก้ปัญหาแบตหมดแล้วไม่มีเครื่องชาร์จ เราใช้ สวิตชิ่ง ชาร์จได้นะครับหลายๆอย่างหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ก็ใช้ได้นะครับต่อไดโอดหนึ่งตัว หรือ สวิตชิ่ง สิบสอง สิบสาม โวลต์ สิบสี่ สิบห้า โวลต์ได้หมดนะครับ หรือก็หลายๆอย่างนะครับโอเค คลิปนี้แก้ปัญหา นะครับแต่ตัวนี้ถ้าติดแล้วมีปัญหานะครับเพราะแบต เพราะว่าไดชาร์จมันยังดีเดี๋ยวมันก็เริ่มชาร์จเข้า เองอัตโนมัติก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่มา วิธีแก้ปัญหาแบตหมด ไม่มีสายพ่วงนะครับไม่มีเครื่องชาร์จ จากพงษ์จินดาบรรลัยยนต์นะครับก็ สงสัยสอบถามพูดคุยทักทาย คอมเมนต์กันเข้ามาได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ผมช่อง พงษ์จินดาบรรลัยยนต์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ